คุณเคยหยิบเหรียญบาทขึ้นมาดูใกล้ๆไหม ไม่ใช่แค่เพื่อดูว่ามันเป็นเหรียญปีไหน แต่เคยรู้สึกไหมว่าตัวเลขไทยที่สลักอยู่บนนั้น หนึ่ง มันมีชีวิต มันไม่ได้เป็นแค่สัญลักษณ์แทนค่าหนึ่ง แต่มันคือปลายด้ายของเรื่องราวที่ยาวกว่า เจ็ดร้อย ปี ที่เราทุกคนกำลังถือมันไว้ในมือโดยไม่เคยรู้ตัว เราเห็นมันทุกวันบนป้ายบอกราคาในตลาดเก่า บนเอกสารราชการที่ดูขึงขัง บนหน้าปัดนาฬิกาโบราณที่หยุดเดินไปแล้ว เราเห็นจนชินตา จนมันกลายเป็นแค่ตัวเลขที่ดูเก่าและไม่ทันสมัยเท่าไหร่ในโลกดิจิทัล แต่ถ้าเราลองเดินทางย้อนกลับไป ไม่ต้องไกลมาก แค่ช่วงสร้างกรุงเทพ ในยุคที่บ้านเมืองกำลังลุกขึ้นจากเถ้าถ่าน ตัวเลขเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือนับจำนวนอีกต่อไป มันคือภาษาแห่งการจัดระเบียบ คือพิมพ์เขียวของการสร้างชาติขึ้นมาใหม่ เป็นรหัสที่ใช้บันทึกกฎหมายแผ่นดิน บัญชีไพร่พล และความหวังของอาณาจักรที่เพิ่งเกิด ทุกครั้งที่เสมียนจดปากกาขนนกลมลงบนสมุดข่อย เขียนเลขหนึ่ง สอง สาม มันคือเสียงประกาศที่ก้องอยู่ในความเงียบว่า เรายังอยู่ที่นี่ เราจะสร้างทุกอย่างขึ้นมาใหม่ แต่ก่อนหน้านั้นล่ะ ก่อนจะมีกรุงเทพ ลองปล่อยให้จินตนาการพาเราลอยไปไกลกว่านั้น ไปสู่ยุคที่อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นเครื่องเทศจากแดนไกลและดินปืน กรุงศรีอยุธยา ในเมืองท่าที่คึกคักที่สุดแห่งโลก ตัวเลขไทยไม่ได้อยู่แค่บนศิลาหรือใบลานอีกแล้ว มันอยู่บนบัญชีของพ่อค้าวานิชที่กำลังคำนวณกำไรจากการค้าขายกับโปรตุเกส เปอร์เซีย ญี่ปุ่น มันอยู่ในบัญชีหางว่าวของกองทัพที่กำลังนับจำนวนไพร่พลก่อนออกไปรบกับเพื่อนบ้าน มันคือเครื่องมือแห่งอำนาจ แห่งความมั่งคั่ง และแห่งการเอาชีวิตรอด ตัวเลขทุกตัวที่ถูกเขียนขึ้นในยุคนั้น มันแบกน้ำหนักของทั้งอาณาจักรเอาไว้ แล้วใครกันคือคนแรกที่คิดมันขึ้นมา เพื่อจะพบคำตอบนั้น เราต้องเดินทางกลับไปไกลที่สุด สู่จุดเริ่มต้น กลับไปในยุคที่แผ่นดินยังเงียบสงบ สุโขทัย ลองนึกภาพ ชายคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นแค่กษัตริย์ แต่เป็นนักปราชญ์ เป็นศิลปิน และเป็นพ่อของแผ่นดิน ในราวปีพศหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบหก เขานั่งลง และไม่ได้เพียงแค่สร้างตัวอักษรเพื่อแทนเสียงพูด แต่เขายังสร้างสัญลักษณ์เพื่อแทนความคิดที่เป็นนามธรรมที่สุด นั่นคือจำนวน พญากงพญารามไม่ได้ประดิษฐ์แค่กอขอคอ แต่ท่านยังให้กำเนิด หนึ่ง สอง สาม ไปพร้อมๆกัน มันเหมือนฝาแฝดที่คลอดออกมาพร้อมกัน เพื่อมอบเครื่องมือที่สมบูรณ์แบบให้กับอาณาจักรเล็กๆที่เพิ่งก่อร่างสร้างตัว เครื่องมือในการสื่อสารและเครื่องมือในการนับ นับทรัพย์สิน นับผู้คน นับวันเวลา และนับความฝัน มันไม่ใช่การประดิษฐ์ แต่มันคือการประกาศอิสรภาพทางปัญญา ว่าเรามีระบบของเราเองแล้ว ทว่าแม้แต่กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่ได้สร้างสิ่งเหล่านี้ขึ้นมาจากความว่างเปล่า หากเราเพ่งมองเข้าไปในรูปทรงของตัวเลขไทยดีๆ เราจะเห็นเงาจางๆของอักษรขอมโบราณ และถ้ามองลึกลงไปอีก เราจะเห็นสายใหญ่ที่โยงไปถึงอักษรปัลลวะจากอินเดียตอนใต้ ที่นักบวชและพ่อค้าพามันเดินทางข้ามน้ำข้ามทะเลมาเมื่อหลายร้อยปีก่อนหน้า มันคือมรดก คือสายธารแห่งความรู้ที่ส่งต่อกันมาจากรุ่นสู่รุ่น จากวัฒนธรรมสู่วัฒนธรรม เป็นเครื่องย้ำเตือนว่าไม่มีใครในโลกนี้ที่สร้างตัวตนขึ้นมาได้โดยลำพัง ตอนนี้ลองหยิบเหรียญในกระเป๋าของคุณขึ้นมาดูอีกครั้งสิ เลขหนึ่งที่คุณเห็นมันไม่ใช่แค่ตัวเลขอีกต่อไปแล้ว มันคือไทม์แคปซูลที่บรรจุเสียงสกัดหินของพ่อขุนรามคำแหง กลิ่นอายของตลาดเครื่องเทศในอยุธยา และความมุ่งมั่นของผู้สร้างกรุงเทพ มันคือเรื่องเล่าอายุ เจ็ดร้อยสี่สิบ ปีที่คุณสัมผัสได้ด้วยปลายนิ้ว และมันทำให้เราต้องกลับมาถามตัวเอง แล้วร่องรอยที่เรากำลังสร้างทิ้งไว้ในวันนี้ อีก เจ็ดร้อย ปีข้างหน้า มันจะบอกเล่าเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเรา